จะพูดถึงความรักของพ่อนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรักที่เป็นความรักที่เสียสละ ความความอดทนนะคะ แต่ความรักของพระบิดาของเรานั้นก็มากกว่านะคะพี่น้อง เพราะพระองค์ทรงส่งพระบุตร องค์เดียวของพระองค์ได้ลงมาตายไถ่บาปให้แก่พวกเรานะคะ พระบิดายังทรงดำรงอยู่นะคะพี่น้อง ทุกครั้งที่น้ำตาเราหลั่งไหล พระองค์จะทรงรับฟัง พระองค์ผู้ทรงรู้เส้นทาง และพระองค์ก็มีแผนการให้แก่พวกเรา ขอเพียงแต่พวกเราไว้วางใจและยึดมั่นในความหวัง พระองค์ทรงครอบครอง อาเมน ท่ามกลางความสับสนพระองค์นำข้าไป เมื่อน้ำตาหลั่งไหลพระองค์ทรงรับฟัง สิ่งมากมายเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เคยแปรผัน ในทุกเวลาและทุกทุกวัน พระเจ้าทรงครอบครอง ท่ามกลางความอ่อนล้าพระองค์อยู่ข้างเรา เอเมน ในโลกที่บีบคั้นพระองค์ทรงเมตตา ฮาเลลูยา พระองค์ทรงเคลื่อนไหว ไม่เคยหยุดและเยียวยา ในทุกเวลาที่หายใจ พระเจ้าทรงครอบครอง ด้วยความรักมั่นคงโอบกอดไว้ ข้าให้ชีวิตก้าวไป ด้วยความหวัง พระองค์ทรงรู้เส้นทาง พระองค์ทรงมีแผนการ ขอทรงโปรดเมตตา สอนข้าให้ไว้วางใจ ท่ามกลางความมืดมิดพระองค์เป็นแสงนำอาเมน ในวันที่ผิดหวังขอทรงปลอบหัวใจ พระองค์ทรงแสนดี ทางทะเลคลื่นลม เรื่องราวจะหนักแค่ไหน จะสาธุการด้วยทั้งใจ พระเจ้าทรงครอบครอง เอเมนนะคะพี่น้อง หากเรื่องราวยากง่าย เรื่องราวจะหนักแค่ไหน พระองค์ รับฟังเราอยู่ พระองค์เป็นแสงนำ พระองค์ผู้ครอบครองทุกสิ่งจะทรงนำเราผ่านไป รักมั่นคง โอบกอดไว้ ให้ชีวิตก้าวไป ด้วยความหวัง พระองค์ทรงรู้เส้นทาง พระองค์ทรงมีแผนการ ทรงเมตตา ทรงพาให้ไว้วางใจ ท่ามกลางความมืดมิดพระองค์เป็นแสงนำ ในวันที่ผิดหวังขอทรงปลอบหัวใจ หากทะเลคลื่นโลก เรื่องราวจะหนักแค่ไหน จะสาธุการด้วยทั้งใจ พระเจ้าทรงครอบครอง พระองค์ทรงครอบครอง เอเมนค่ะพี่น้อง ให้เราบอกกับพระบิดาของเราว่า พระองค์ทรงครอบครอง พระองค์ทรงครอบครอง พระองค์ทรงครอบครองเป็นนิจ พระองค์ทรงครอบครอง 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 พระองค์ทรงครอบครองเป็นนิจ พระองค์ทรงครอบครอง พระองค์ทรงครอบครอง พระองค์ทรงครอบครองเป็นนิจ เอเมน พระเจ้าของเราทรงครอบครองเป็นนิจนะคะพี่น้อง เอเมน ขอเชิญอาจารย์แก้วค่ะ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา วันนี้เป็นวันอะไร
วันอาทิตย์
วันดี <laughs> วันนี้เป็นวันอะไร วันดี อ่า Father Day Father's Day และก็เป็นวันอาทิตย์ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันสำคัญสำคัญในประเทศนี้ก็จะตรงวันอาทิตย์ ก็จะใส่ตรงวันอาทิตย์แหละนะคะพี่น้องอาจจะเคลื่อนไปแต่ละปี สิบสาม สิบสอง สิบหก สิบอะไร สิบแปด ก็ว่าไปสำหรับปีนี้นะคะ วัน Father's Day ก็ ครบรอบมาหนึ่งปีก็ถือว่าเป็นวันสำคัญในประเทศนี้ที่จัดกันนะคะ ฉะนั้นเราก็ขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าให้เราได้มีโอกาสมานมัสการพระเจ้า วันนี้เราจะพูดคำว่าให้สตรีเป็นผู้ดีกว่าเนาะ เยาวชนเป็นผู้ว่า Happy Father's Day Happy Father's Day อ่าคำภาษาไทยว่าสุขสันต์วันพ่อ ชื่นชมยินดีนะคะ เราต้องเห็นหน้าบุรุษ <laughs> บุรุษกี่คนเราก็ต้องเห็นหน้ากันนะคะ วันนี้ขอขอบคุณพระเจ้านะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งพระพร เอเมนนะคะพี่น้อง เพราะว่าเรามีกิจกรรมแต่ละเดือนแต่ละเดือนพระเจ้ามาให้เราทำเดือนหน้าก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆ มีสิ่งใหม่ๆให้เราไม่รู้สึกว่าคริสตจักรเป็นเป็นพิพิธภัณฑ์น่าเบื่อไม่ใช่ เราจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมสิ้นไม่ใช่สิ้นปี สิ้นเดือนนี้มีการฟื้นฟูที่เราเตรียมไว้จะเตรียมผู้รับใช้พระเจ้าที่มา อ่าเป็นอธิษฐานมาเป็นปีนะพี่น้องท่านก็มาแล้วก็ยินดีมาร่วมรับใช้พระเจ้ากับเราคือการฟื้นฟูนะคะ ก็ในนี้ในข้างหลังก็จะแจกแจกพี่น้องไปแล้วก็ยังในหลังก็วันที่วันที่ยี่สิบเก้าวันเสาร์แล้วก็วันที่สามสิบก็เป็นวันอาทิตย์แต่ว่าตอนเย็นแต่ว่าอาทิตย์เช้าก็มีเหมือนเดิมนะคะ อาทิตย์เช้าเราก็ให้อาจารย์มาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นสามรอบ ฉะนั้นประชาสัมพันธ์ช่วยกันและกันนะคะพี่น้อง การฟื้นฟูนี้เป้าหมายก็คือฟื้นฟูพวกเราเอง พวกเราเองก่อน แล้วเราก็เชิญชวนพี่น้องมาร่วมรับพระพรร่วมกับเรานะคะ เพราะว่าบางที พระเจ้าส่งพระพรมาจากทางไกล ผ่านผู้รับใช้พระเจ้าท่านเหล่านั้นก็มีนิมิตที่จะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้เรานะคะ ฉะนั้นเช้าวันนี้ก็ต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่การนมัสการด้วยการที่จะอธิษฐานร่วมกันนะคะ พี่น้องเราจะอธิษฐานพี่น้องเรายืนขึ้นนะคะ อธิษฐานต่อพระเจ้าวันนี้ ขอพระเจ้าให้เรามีสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้า มาคริสตจักรให้เต็มไปด้วยสันติสุข มาคริสตจักรเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี ให้เราขจัดสิ่งที่เป็นภาระหนักในชีวิตของเราออกไปนะคะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเราเราวางไว้กับพระเจ้า เราจะนมัสการพระเจ้าต่อไป แล้วก็ให้การนมัสการเป็นที่ชำระน้ำแห่งการนมัสการนั้นจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บของเราทั้งสิ้นตามพระคำของพระเจ้าบอกเช่นนั้นนะคะ ฮาเลลูยา พระเจ้าพระบิดาในเช้าวันนี้ ลูกทั้งหลายขอน้อมรับพระเจ้า ถวายพระสิริแด่พระองค์ พระองค์เป็นผู้เดียวที่เต็มไปด้วยสง่าราศีเป็นพระบิดาของมวลมนุษย์ทั่วโลก เราร้องเรียกพระองค์ว่าอับบาหรือพระบิดา เพราะพระองค์เป็นเจ้าของเหนือจิตวิญญาณทุกจิตวิญญาณ และพระองค์เป็นเจ้าของเหนือจิตวิญญาณเราทุกๆคน ในวันนี้เป็นวันพิเศษที่จะเตรียมไว้ แต่เราก็ระลึกถึงความรักของพระองค์ที่สำแดงให้กับเรา อวยพรวันนี้ขอการนมัสการของพระองค์น้ำแห่งการนมัสการของพระองค์ชำระจิตใจจิตวิญญาณข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราตลอดวันนี้ที่เราจะอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการนมัสการไม่ว่าจะเป็นการอย่างอื่นๆที่การสามัคคีธรรมก็ขอให้พระเจ้าได้รับเกียรติและก็ให้พระเจ้าอยู่กับเราเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาเป็นที่รักของลูก ลูกอธิษฐานเช้าวันนี้มอบเวลาทั้งหมดให้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เราจะเข้าสู่การนมัสการนะคะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เห็นพี่น้องมากมายได้เข้ามาในคริสตจักรของเรานะคะคริสตจักรของเราก็มากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะทุกๆคนเชื่อว่าเพราะที่เราได้เจอกันอยู่ในทุกๆวันอาทิตย์หรือวันพิเศษนี้นะคะเป็นเพราะว่าพวกเรานั้นได้รับชีวิตใหม่เพราะเราได้รับการเปลี่ยนแปลงเอเมนนะคะพี่น้อง
เอเมน
วันนี้อยากขอเสียงของทุกคนนะคะที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตขอเสียงทุกคนให้ร้องออกพระนามของพระเยซูของเราพระผู้ไถ่ของเราจากความมืดเอเมนเสียงให้พระบิดาของเราบนท้องฟ้าสวรรค์ให้พระองค์ได้ยินเสียงของเราที่ออกร้องพระนามของพระองค์เอเมนจากดวงใจไปทั้งโลกาให้ประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซูพระเยซูหนึ่งครั้งเดียวชนะความตายหนึ่งครั้งเดียวชนะความตายผู้ยกบาปถวายให้พ้นทุกคนพระเยซูพระเยซูข้าจะร้องออกพระนามข้าจะร้องออกพระนาม magnify พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ของชีวิตเปลี่ยนดวงใจพระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้าโอ้ ผู้ทรงครองสวรรค์โลกา ผู้ครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซู พระเยซู หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดา หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาคนทรงไถ่เรามาจากความมืดมนพระเยซู พระเยซู ถ้าเราจะร้องให้เราร้องออกพระนามของพระบิดา เราร้องออกพระนามและเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูข้าจะร้องออกพระนามและเกรงขามพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูแห่งราชา โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญทุกวันเวลาขอขอบพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญทุกวันเวลา เราอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ เอเมน ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาขอขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้ทรงควรสรรเสริญขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงเลี้ยงไว้ในเรา เปี่ยมจริงในพระวิญญาณ เปิดชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์ขอสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ และชัยชนะ และชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณฮาเลลูยา และชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์ถวายคำสรรเสริญ ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วถวายคำสรรเสริญ ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์ เอเมนฮาเลลูยา เราอยากจะอยู่ใกล้ชิดพระองค์ในทุกวันเวลานะคะ เพราะพระองค์เป็นสิ่งที่ดีพระองค์ทรงดีต่อเรา เอเมน พี่น้องคะ หลายต่อหลายครั้งนะคะพี่น้องในวันที่เราล้มลง ในวันที่ความหวังของเราไม่เป็นดั่งหวัง หมดแรงและจิตใจของเราก็ท้อถอย แต่ทุกครั้งที่เราร้องเรียกหาพระองค์ พระผู้ช่วยผู้ทรงประเสริฐก็จะเข้ามาช่วยเราได้ทันเวลาในทุกๆครั้งเลยนะคะพี่น้อง ให้ทุกสิ่งผ่านพ้นไป ให้เรายึดมั่นในความหวัง ขอให้เราตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนะคะพี่น้อง เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานสัญญานั้น พระองค์ทรงซื่อสัตย์ เอเมนนะคะพี่น้อง พระองค์จะคืนให้พี่น้อง พระองค์จะมอบความหวังใจทุกสิ่งให้พี่น้อง เติมพลังใจให้แก่พี่น้องนะคะ เอเมน ถ้อยพระคุณ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง เอเมน ร้องดังๆนะคะพี่น้อง หมดแรงไม่เหลือ ไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือ มี แต่เพียงร่างกาย ในใจ ร้องหาพระองค์ ฮาเลลูยาพระองค์เติมฉัน ช่วยเติมฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจ ร้องบอกกับฉัน ว่า พระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลา เสมอ ใช่ค่ะพระองค์พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา และไม่สาย ไม่เรียกร้อง ตามใจฉัน พระองค์ผู้ดีเหมือนเดิม ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ ฮาเลลูยา ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแล้วไม่เหลือ ในเมื่อไรก็คง ไม่อาจเติมสิ่ง ที่หายไป ในวันที่เหลือ มีแต่เพียงร่างกาย ในใจของเราร้องหาพระองค์ มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่พระองค์ ช่วยเติมฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น ในใจ ก็ บอกกับฉัน ว่าพระเจ้า ดีต่อฉัน และพระองค์ ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลา เสมอ ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย ยังไงนะคะพี่น้อง ในทุกครั้งที่เราเสียใจพระองค์รอเราอยู่ พระองค์ไม่เร็วและไม่สายเกินไปพี่น้อง พระองค์ทันเวลาเราเสมอ พระเจ้าดีต่อฉัน บอกพระองค์อีกครั้ง พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงนำฉันในวันที่อ่อนล้าและทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่เรียกร้องตามใจฉัน โชคดีดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ โชคดีดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ มีสายก็คือพระเยซูอย่าลืมนะคะพี่น้อง พระองค์เป็นสหายของเรา สหายที่ดีที่สุด สหายที่รักเรามากที่สุด มีอะไรมากวนให้โศกเศร้า จงเรียกนามของพระองค์อย่าให้เราลืมพระเจ้าบ่อยๆ เหตุไฉนเราเหมือนพระเจ้า ปล่อยใจเป็นทุกข์ ไม่มีแรง เราได้ท้อถอย ไม่ไปสู่ประสงค์ปรีเท เราไม่ทุกข์เพราะทุกข์ร้อนรวง เคยเดือดร้อนมาขึ้นเรา อย่าให้ใจเราท้อถอย ให้ เคยย้อนถอยใจ แต่ให้เรา บอกกับพระองค์พระเจ้าของเรา และความของเรา เอเมน เรา จะหาสหายที่วางใจ แม้ความทุกข์ลำบากเราได้ ขอพระเยซูพระ นั้น จงทูลทุกสิ่งของพระองค์ เอเมน เมื่อเหนื่อยหมดแรงภาระ หนัก เหลือกำลังและเราหมดแรง ให้เราทูลบอกพระองค์ผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐทรงช่วย พระองค์จะทรงช่วยเรานะคะพี่น้อง ให้ เราวอนวอนต่อพระองค์ เอเมน ยามสหายอยู่เคียงชา จงแนะนำทุกสิ่งเรา แล้วทรงยืนพระหัตถ์พระเจ้า ไว้ เราจึงได้รับความนำทาง เมื่อมีปัญหาเหน็ดเหนื่อยและภาระหนัก เหนื่อยเพราะแบกภาระ หนัก เหลือกำลังและเราหมดแรง ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ เรา ให้ เราวอนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายอยู่เคียง ทุกสิ่งของ แล้วพระองค์จะยื่นพระหัตถ์รับท่านไว้ แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่าน ไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่าน ไว้ ท่านจึงได้รับความบรรเทา ท่าน จึงได้รับความบรรเทา เอเมนนะคะพี่น้อง ฮาเลลูยาเมื่อเหน็ดเหนื่อยและภาระหนักขอเราทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงยื่นมือรับท่านไว้ พระองค์จะทรงบรรเทาความทุกข์ทั้งหลายให้แก่ทุกๆคน เอเมน ขอเชิญพี่น้องนั่งได้ค่ะ ขอเชิญคุณดวงดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆท่าน เช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าที่จะประทานกับเราคือหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อหนึ่ง ให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้อารักขาสิ่งล้ำเลิศของพระเจ้า ฝ่ายผู้อารักขาเหล่านั้นต้องเป็นคนไว้วางใจได้ทุกคน เราจะตั้งใจอธิษฐานด้วยกันนะคะสาธุการข้าแด่พระเจ้าพระบิดากราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันสะบาโตนี้ที่ให้พวกเรากลับมานมัสการถวายการรับใช้แด่พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ท่านพระองค์ทรงจัดเตรียมทรัพย์ที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้นำกลับมาถวายสู่ท้องพระคลังของพระองค์ เพื่อพันธกิจของพระองค์จะเจริญรุ่งเรืองต่อไป กราบขอบพระคุณพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
Amen.
Amen.